สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูจะชวนพี่ๆทุกคนนะคะ มาทำของว่างทานเล่นนะคะ แบบง่ายๆนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูเมี่ยง หมูหยองคะน้าอินทรีย์ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบในการทำและไปเก็บผักคะน้าอินทรีย์ที่สวนก่อนค่ะ ไปเลยค่ะ
คะน้าน่าทานมากเลยนะคะ
สำหรับวัตถุดิบนะคะที่เราจะนำมาทำเมี่ยง หมูหยองของเราวันนี้นะคะ หลักๆเลยก็จะมีหมูหยอง เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ขิง มะนาว พริก ถั่วลิสง กระเทียม หอมแดงนะคะสำหรับเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีน้ำปลากับน้ำตาลนะคะ และคะน้าที่เราเก็บมาจากสวนนะคะ เป็นคะน้าอินทรีย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ เล็กน้อยนะคะไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวจะเค็มมากจนเกินไป ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เล็กน้อย เพราะว่าหมูหยองของเรานะคะ หวานอยู่แล้ว ขอหน่อยนะ ตามด้วยหอมแดงค่ะ ขิง ถั่วลิสง แล้วก็กระเทียมนะคะ ตามด้วยหมูหยองค่ะ คลุกทุกอย่างให้เข้ากัน เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆกัน เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยค่ะ เมี่ยง หมูหยองทำไม่ยากนะคะ ส่วนหมูหยองนี่เขาก็อร่อยของเขาอยู่แล้วนะคะ เพียงแค่เราใส่เครื่องลงไป โรยหน้านะคะ ด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ คะน้ากรอบมาก แบบนี้นะคะ ใส่หมูหยองลงไป เครื่องเคียงของเรานะคะ ก็จะมีขิงใส่อีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ พริกแกเลี่ยน ก็มะนาวนะคะ ถ้าไม่มีมะนาวก็ใช้สับปะรดได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ชิมกันเลย เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูเมี่ยง หมูหยอง ผักคะน้าอินทรีย์ของเราวันนี้นะคะ ก็ทำเสร็จนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ โอเคค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัย เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ